วันสุดท้าย วันนี้นะคะก็
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นรายการ
5 เอริยานั้นคว้าแชมป์และเงินรางวัลไป
Frang
11 ล้านบาท และเป็นนักกอล์ฟคนแรกที่คว้าแชมป์
.com นะครับ ก็
ถึง 5 รายการในปีนี้ ส่วนทางด้านวิทยพงษ์แชมป์เก่ามือหนึ่งของโลกจากนิวซีแลนด์ค่ะก็รวมทำ
วันนี้ก็จะไป เล่าเรื่อง
9 อันเดอร์แพ้ไป
กันต่อนะครับ
10 สโตรกได้ที่ 7 ร่วม ส่วนผลงานของนักกอล์ฟชายคนอื่นๆนะคะอย่างโปรเน็ตนนทยาศรีสว่างค่ะ
ก็เล่าเรื่องกันนะครับ
รวม 5 อันเดอร์ได้ที่ 23 ร่วม
ก็จะมาเล่าเรื่องกันนั่นเองตามเคยนะครับ
ธนพรสุพรรณนะคะรวม 6 อันเดอร์ที่ 31 ร่วม
ปกตินะครับ ผมก็จะมาเล่ากับแองคิโลซอรัสนั่นเองครับก็ให้เพื่อนๆดูได้นะ
พัชรสุธาพิมพ์ประไพค่ะรวม 2 โอเวอร์ได้ที่ 59ร่วมและธนวัฒน์ธนพลบุญรัตน์นั้นรวม 3 โอเวอร์ได้ที่
นี่แป๊บนึง
59 ร่วมเบญญาภานิพัฒน์โสพลรวม
เริ่มต้นตัวแรกด้วยไดโนเสาร์กินพืช
5 โอเวอร์ได้ที่ 61 ร่วมค่ะ เอริยาที่ได้ข่าวฟ้าจะคว้าแชมป์โอลิมปิกริโอยอมรับว่าดีใจที่กลับมาคว้าแชมป์นะคะทั้งที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเข่าและขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่ติดตาม
ซึ่งมีถิ่นกำเนิดทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ นัก ชีวินหรือเปล่า วิทยาให้ฉายาพวกมันว่ารถถังที่มีชีวิตที่ มีที่มาจากเกราะป้องกันซึ่งเต็มไปด้วยหนาม
ไม่ท้อค่ะก็มี วันที่ 25ค่ะคิดว่าชนะแล้วก็ไม่อยาก
อันแหลมคม ร่างกายของมันมีความยาวตั้งแต่หัวจรดหาง 30 ฟุต
เส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลนะคะอายุยังน้อยแล้วก็เชื่อว่ามือหนึ่งของโลกอย่างสิริสนามแน่นอนค่ะมาต่อกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นก็เหนื่อยเลยกว่าเอาชนะไมนซ์ได้ติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
มีน้ำหนักรวม 60 ตันเลยทีเดียวนะครับ และมีชีวิตอยู่เมื่อ 66 ถึง 68 ล้านปีก่อนนะครับก็หน้าตาแองคิโลซอรัสเป็นอย่างนี้นะครับ
ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันค่ะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงเตะนัดแรกพบกับไมนซ์ทีมที่โทมัสทูเคิลโค้ชทีมมีไปคุมมาก่อน
เพื่อนๆนะ ทำความรู้จักไดโนเสาร์แต่สายพันธุ์แกร่งนะครับจากหนังครับก็เป็นจากหนังนั่นแหละ
ดอร์ทมุนด์นั้นมงทำประตูแรกนะคะให้กับทีมขึ้นนำนาทีที่
นี่แองคิโลซอรัสที่ปรากฏไง
17
ผมดูแล้วครับเรียบร้อยอแพท
จากนั้นค่ะอิสมานาทีที่ 89 ไมนซ์ได้จุดโทษฟาวล์ในเขตโทษและโอบาเมยองก็ยิงจุดโทษได้ให้กับทีมนำไป 2-0
ต่อไป รู้จักกับ อ แพโทซอรัสนะครับ ผมก็อ่านตามเขานะครับ
แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะโยชิโนริยาโตะนั้นทำประตูตีตื้นให้ไมนซ์ทำให้จบเกมดอร์ทมุนด์นั้นชนะไปหวุดหวิด 2-1
ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ความน่าสนใจของอแพโทซอรัส จัดเป็นหนึ่งในสัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุด
ส่วนคืนวันศุกร์ค่ะโรเบิร์ตเลวานโดสกี้ทำไป
ที่เคยอาศัยบนโลกใบนี้เรา
3 ประตูให้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป6-0ประเดิม
ขอรับรองว่าคุณจะต้องอึ้งทึ่ง เมื่อทราบว่าความยาวของมันมีขนาดเท่ารถโรงเรียน
ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะราฮีม สเตอร์ลิงก็ฟอร์มร้อนแรงนะคะทำคนเดียว 3 ประตูให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเวสต์แฮมไป 5-1
2 คัน และ มีน้ำหนักช่วงโตเต็มวัยเท่ากับ
นัดชนะ
ช้างแอฟริกา
เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคนสนาม
4 ตัวเลยทีเดียว ส่วนถิ่นกำเนิดของมันอยู่ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ
ก็ และอย่าง 9 ดาบิดเเรซุสนะคะนักปั่น
ราว 150 ล้านปีก่อนนะครับ
ทิ้งห่างคู่แข่งที่สุดครั้งนี้
หน้าตาของ อแพโทซอรัสนั่นเองครับนี่ครับ
และทำเวลารวมนั้นที่
นะก็ให้ซูมให้ดูเลย
ตลอนเดียว 22 วินาทีส่วนคริส
จัดไปครับ
ตูเดอฟรองซ์จากสหราชอาณาจักรจบไปอยู่ที่ 4 ตามหลัง 49 วินาทีค่ะ
ก็ครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ
ที่ฟอร์มูล่าวัน
บราลิโอนิกซ์นั่นเองครับ
เลวิสแฮมิลตันที่ออกสตาร์ทเป็นคันที่ 21 เพราะว่าถูกลงโทษจากการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะก็ไล่ขึ้นมา
บาริโอนิกคือเรียกง่ายๆกับบาริโอนิกครับ ผมไม่รู้ว่ารอเรือหรือรอนอหนูกันแน่นะครับ
ที่ 3 ส่วนแชมป์เป็นของนิโก ส่งเพื่อนร่วมทีม
ไดโนเสาร์เจ้าของน้ำหนัก
ที่
2 ตันและมีความยาวกว่า 30 ฟุต มักอาศัยอยู่ตาม
เสนาเมืองนะคะก็ที่
สันดอนแม่น้ำในทวีปยุโรป
นัดของเขาเมื่อคืนเป็นฝีมือสุดท้ายเลยค่ะ
บาริโอนิกจัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง แถมกรงเล็บอันแหลมคมก็ทำให้มันเป็นนักล่าที่เก่งกาจไม่แพ้ใครอีกด้วย ก็บาริโอนิก หนัก 2 ตันแล้วครับ ก็และมีความยาวกว่า 30 ฟุตนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็อัพก็เห็นนะ เรื่องจูราสสิกนั่นแหละบาริโอนิกมีมั้ง ต่อไปไดมอร์โฟดอนนะครับ ชื่อของไดโนเสาร์บินได้
ก็เรียบร้อยดีนะครับ พีเรียดเราก็เรียบร้อยดีนะครับ เราได้มีประชุมกันทุกเช้านะครับ ศึกษาคน
ก็ขออภัยด้วยนะครับที่เงียบไปเมื่อตะกี้นะครับ
วันที่1 กันยายน
ชื่อของไดโนเสาร์บินได้ไดมอร์โฟดอนนั่นเองมีความหมายว่า ฟันสองแบบจุดเด่นของมันจึงเป็นอย่างอื่น ไปไม่ได้นอกจากการบดเคี้ยวอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็กรามขาใหญ่ ฟันอันแหลมคมและดวงตาขนาดยักษ์ คืออาวุธ ชั้นยอดสำหรับการล่าปลาหรือล่าเหยื่อประเภทอื่นมาเป็นอาหารนั่นเองครับ ก็หน้าตาของไดมอร์โฟดอนนะครับไดมอร์โฟดอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ดูหน้าตามันครับ แม่งดูดิครับก็กดได้ดักด้วยนะครับ เรื่องนี้ครับ ที่มันฆ่าไปด้านไป
ติดขอบจอนะให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยนะคะมาต่อกันที่เรื่องของกีฬาประเภทกันบ้าง
ต่อไป เอสมอนโตซอรัสนั่นเองครับผม
เทควันโดเหรียญโอลิมปิกนะคะก็ตระเวนรับเงินรางวัลค่ะส่วนทางด้านสมาคมมวยสากลสมัครเล่นนะคะก็เตรียมที่
ลักษณะทั่วไปของเจ้าเอสมอนโตซอรัส คือไดโนเสาร์ปากเป็ดเจ้าของความยาว 35 ฟุตเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเจ้าของความยาวด้วยนะ
ติดตามกันจากคุณธนกิจค่ะ
และน้ำหนัก 4ตันซึ่ง
6 นักกีฬาที่ได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกมส์ประกอบไปด้วยสาธิตาธนสารและสุกัญญาศรีพันราของยกน้ำหนักซีโร่เหรียญทองพิมสิริศรีแก้วเหรียญเงินยกน้ำหนักสุรีหานกรอบเหรียญเงินเทควันโดสินเพชรสุเรทองนะคะเหรียญทองแดงยกน้ำหนักและพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเหรียญทองแดงเทควันโดก็ได้เดินทางไปรับเงินอัดฉีดเหรียญรางวัลที่บริษัทโอสถสภาจำกัดค่ะโดยเหรียญทองนั้นรับคนละ1 ล้านบาท
ถึงแม้จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่แต่ของโปรดของมันคือผักและผลไม้ ส่วนถิ่นกำเนิดของมันอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับก็อะแพโตซอรัสนะครับ วันนี้เรารู้จักไปกี่ตัวเนี่ยตอนนี้ นะครับก็หนึ่ง หนึ่งและสอง สามครับ สี่แล้วครับ
เหรียญเงิน 500,000 บาทและเหรียญทองแดง
ห้าแล้วครับ
300,000 บาทรวมทั้งสิ้น 1,600,000
ก็วันละ5ตัวก็พอแล้วมั้งครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ ติดตามผมแล้วผมจะพาไป ต่อครับ ก็
นอกจากนี้นะคะธนาคารกรุงไทยค่ะก็ยังได้มอบเงินสนับสนุนสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่น 60 ล้านบาทนะคะในการร่วมแข่งโอลิมปิกเกม
ไหนดีดีแกลิโบซอรัสอะไรดีเพียบเลย 18 สายพันธุ์ครับ วันละ 5 ครับ
2020 ที่ญี่ปุ่นโดยแบ่งกันปีละ 15 ล้านบาทจำนวน
แต่มีวันหนึ่งพิเศษหน่อยครับ8 ครับ
4 ปีซึ่งทางสมาคมกีฬามวยสากลสมัครเล่นนะคะก็เปิดเผยว่า
ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ขณะนี้กำลังพิจารณาโค้ชคนใหม่จากคิวบากับอุซเบกิสถาน
สำหรับวันนี้ Frang.com ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
รวมถึงจะ หนุนเข้าไปทำงานในไอบ้าหรือว่าสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาตินะคะเพื่อให้มี
อ๋อลืมไปเลย ให้คุณเข้า YouTube ครับ
ขึ้นค่ะ สุดท้ายวันนี้เราไปชมภาพกีฬามันๆกันค่ะ
ให้เราพิมพ์คำว่า .com เล่าเรื่องครับพิมพ์ไปเลย .com เล่า เรื่อง พิมพ์ไปครับ กดค้นหาครับ ก็จะเจอของผมเองครับ นี่ไง แล้วก็เข้าไปกดไลค์ให้เกินนะครับ แล้วจากนั้นก็ติดตามตรงนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ เอา พูดไปแล้วดีกว่า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย